สวัสดีค่ะพี่น้อย
จ้า
สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะนัดอยู่กับพี่น้อยค่ะ พี่น้อยเป็นลูกค้าเรารอบที่สองแล้วค่ะวันนี้
จ้า
พี่น้อยนะคะ นัดเท้าความให้ก่อนว่าเริ่มเนี่ยพี่น้อยคือทำฟาร์มหมูเนาะ
จ้ะ
แล้วปัญหาคือ
หมูเป็นโรค
เป็นโรคทีนี้เราก็หาอาชีพใหม่
เปลี่ยนอาชีพใหม่คือจะเอาอะไรมาทดแทนคอกเล้าหมู
ค่ะ
ก็เลยคิดได้เห็นเออเอาเห็ดมาลง
ทำ เราเราเคยมีความรู้ในการเพาะเห็ดไหมคะ
ก็พอมีเพาะเล่นๆไม่กี่ก้อนทำไว้กิน
ค่ะ อ๋อ ก็คือทำไว้กินแต่ยังไม่เคยแบบเพาะจริงจังเป็นอาชีพนะคะ
เพื่อจะยัง
อันเนี้ย
ใช่
เป็นครั้งแรกที่หันมาสนใจอาชีพเพาะเห็ดแล้วก็ทำอาชีพเพาะเห็ดนะคะ เพื่อจะทดแทนการเลี้ยงหมู
หมูอ๋อใช่
คือถือได้ว่าเป็นอาชีพหลักแหละ การทำครั้งแรก พี่น้อยที่รับไปนะคะ ก็คือจะเป็นนางฟ้าภูฐานห้าร้อยก้อน แล้วก็นางรมเทาห้าร้อยก้อน รีวิวหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้าง รับไปนะคะตั้งแต่ สิบเก้า ธันวา วันนี้วันที่
ก็
สิบสอง มกราเกือบเดือนแล้วค่ะ
ก็ ก็เกือบเดือน
ลงทุนไป แปดพัน บาท
ใช่ได้
ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วคะ
ได้ได้คืนมาหกพันเจ็ด
ขอสอบถามในมุมของ อคนที่ไม่เคยทำสองตัวเนี้ยนางฟ้าภูฐานกับนางลมเทา
จ้ะ
พี่น้อยชอบตัวไหน ตัวไหนเพาะง่าย
ก็ นางลมเทา
ตอนนี้ทุนที่ได้ที่คุยกับพี่น้อยก่อนหน้านี้นะคะ ทุนที่ได้จะเป็นจากนางลมเทาซะมากกว่า รอบนี้มาซื้อซ้ำเป็นก้อนนางลมเทาค่ะ เพราะว่า
ก็
นางลมเทาเนี่ยเลี้ยงง่ายออกง่าย แล้วเราขายในหมู่บ้านเนาะ
จ้ะ
มันก็ขายง่ายขายได้
มันก็ขายง่ายก็พอได้อยู่
ค่ะ ขายปลีก แปดสิบ บาท ขายส่งแม่ค้า เจ็ดสิบ บาท ตอนนี้ภูฐานกำลังออก
ใช่
รอบนี้กลับไปนะคะ ไม่เกินเดือนหนึ่งพี่น้อยบอกว่าจะได้ทุนคืนทั้งหมด แต่ในทุนของส่วนนางลมเทาเนี่ยได้ทุนคืนนานแล้ว
ใช่
แล้วก็เป็นกำไรแล้วเนาะ
จ้ะเป็นกำไรแล้วแหละถ้าถ้าแต่เฉพาะนางลม
ค่ะ ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องโรงเรือน การที่เราเอาเล้าหมูทำเนี่ย เป็นยังไงคะพี่น้อย
ก็ดีไม่ต้องลงทุนไปทำ <laughs> โรงเรือนใหม่ไง
ค่ะ คือเล้าหมูของพี่น้อยเนี่ยค่ะ เป็นโรงปูน เป็นปูนประมาณครึ่ง ครึ่งเอวใช่ไหมคะ
จ้ะ
เป็นพื้นปูนแล้วก็ก่อ ก่ออิฐขึ้นมาประมาณครึ่งเอว
ก็ ใช่
ประมาณ แปดสิบ เซน
อืม
ค่ะ แล้วก็หลังคาเนี่ยจะเป็นเมทัลชีท ไม่มีฟอยล์ ไม่มีโฟมนะคะ ไม่ได้กันความร้อน ทำช่วงแรกๆ มีปัญหาเหมือนกัน
มีปัญหาก็ลองดู
สำหรับท่านใดนะคะ ที่เป็น ที่เป็นเล้าหมูนะคะ อยากจะใช้เล้าหมูเนี่ยมาปรับเป็นโรงเห็ดลองฟังไอเดียพี่น้อยนะคะ ว่าเขาปรับแบบไหน
<laughs> ก็
เล่าหน่อยค่ะพี่น้อย
ก็เอาพวกก้านมะพร้าวหรือว่าอะไรเป็นหญ้าก็ได้เอามามามุง
ค่ะ
เอามาเทินเทินหาไม้มาพาดพาดแล้วก็เอามา ก้านมะพร้าวมาพาด
อ่านักขยายความให้ คือดูตัวอย่างจากของโรงที่โคราชฟาร์มเห็ดไปเนาะ
จ้ะ
ดูตัวอย่างของเราไป คือมาคุยกับเราอะเราก็ให้ concept ไปแหละว่าถ้าโรงเรือนร้อนทำยังไง วิธีการปรับแก้ทำยังไง คือเราให้ไอเดียไป อันนี้ลูกค้าไปทำเพิ่ม เริ่มแรกนะคะทำเนี่ยเล้าหมู พี่น้อยทำช่วงหน้าหนาว มีปัญหาเรื่องของลมแรง ลมแรง เริ่มแรกเราใช้สแลนผืนเดียว
ไม่ ที่แล้วที่แรกเอาชั้นเดียวไม่อยู่
ไม่อยู่ ไม่อยู่คือเห็ดแห้ง
คือ
แล้วมีอาการเงาใช่ไหมคะ
ก็เลย จ้ะ
อ่า เห็ดแห้งแล้วมีอาการเงาก็คือใช้ผ้าฟ้าเนี่ยปิดอีกหนึ่งชั้น
มันเงา
เพื่อที่จะกันลม แต่ปรากฏว่าไอ้ความลมแรงเนี่ยกับไอ้แดดที่ร้อนตอนกลางวันเนี่ย มันไม่สัมผัสกัน คือลมก็มีแหละ แล้วความร้อนก็สะสมในโรงเรือน ก็เลยกลายเป็นที่มาของการทำหลังคานะคะ ตีฝ้าเพื่อให้กันความร้อน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอากาศเริ่มร้อนละ เราก็เลยเริ่มให้น้ำที่ตัวก้อนเนาะ
จ้ะ
ทีนี้เห็ดเป็นยังไงคะ น้ำหนักดีเลย
นางฟ้าเออภูฐานประทุเลย
อืม
ลาดในก้อนเราก็ลาดไปตรงช่องก้อนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ พี่น้อยรดน้ำบ่อยไหมคะวันหนึ่ง
เออตรง สามสามครั้ง
สามครั้ง
จ้ะ
แล้วอากาศช่วงนี้ร้อนหรือยังคะ
ร้อนกลางวันร้อนมาก
เราก็ลดแค่สามครั้ง
จ้ะ
เราได้ขังน้ำไว้ที่พื้นไหมคะ
ขัง
คือน้ำที่พื้นเนี่ยเราขังตลอด
ขัง ใช่
แล้วก็เราลดน้ำเนี่ยแค่สามครั้ง
ใช่
ลดถูกดอกไหมคะ หรือลดเฉพาะก้อน
ไม่ไม่ไม่
ไม่ถูกเลย
ชุดเฉพาะจ้ะ
อืม
ก็ถูกดอกนี่ถูกบางๆคือฉีดน้ำให้ฝอยฝอยขึ้นหลังคาเลย
อ๋อ ทำเหมือนฝนตก เอาแล้วน้ำเข้าหน้าก้อนไหมคะ
ให้อื่นๆไม่เข้าทดลองหาจนลองผิดลองถูกเออ วิธีลาดก้อนแล้วก็ทำฝอยนี่ก็ดี
อืม ครั้งแรก
จ้ะ
ที่เราเจอกันที่ฟาร์ม คือเราก็พาดูแล้วก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นกันไปเนาะพี่น้อย
จ้ะ
แล้วหลังจากนั้นก็คือพี่น้อยไปต่อยอดเราเอง
จ้ะ
เป็นเซนส์แหละ
ก็
ใช่ไหม
เออหลักๆก็ได้ไปแต่เราก็ไปดัดแปลงเอา
อ๋อคือได้ความรู้เบื้องต้นจากที่นี่
ใช่ไปดัดเองทำยังไงมันจะเย็นทำยังไงมันจะออก
ค่ะตอนนี้ก็คือเข้าใจเขาแล้วใช่ไหมคะว่าต้องเลี้ยงแบบไหน
เราก็ไปคิดเอา จ้ะ จะเข้าใจแล้ว
ถือว่าเป็นอาชีพอาชีพหลักได้ไหมคะ
ก็ ก็น่าจะได้นะ
ตอนนี้ก็ทำไปดูก่อน
เพราะว่า จ้ะ
ก็มันมันมันเพิ่งเริ่มทำแล้วก็
ก็ดูก็
ยึดเป็นเป็นหลัก
ค่ะ
เพราะว่าโรงเรือนเราก็เลี้ยงหมูไม่ได้แล้ว
โรงเรียนเราเลี้ยงหมูไม่ได้แล้ว
ยังไม่ได้ระบาดมากเลยตอนนี้ก็ฮิวามาแล้ว
อืม
ไม่รู้ตอนไหนจะทำได้
ค่ะ อ่ะ อืม
<laughs> ก็คงต้องยื้อ
ก็คือตอนนี้น่าจะได้ยึดอาชีพเห็ดเป็นอาชีพหลัก
จ้ะก็คงจะเอาไปลงให้เต็มเล้าหมู
ค่ะ ตอนนี้ตอนนี้วางแผนยังไงคะพี่น้อย หลังจากที่เราเริ่มทดลองไปละครั้งที่หนึ่ง
จะเติมไปเรื่อยๆจนเต็มเล้าหมูแล้วก็ ให้ให้ตัวแรกหมดแล้วค่อยมาใหม่อีกให้จะให้หมุนเวียนกันอยู่แบบนี้
ค่ะ คิดว่าจะทำนางฟ้าภูฐานอีกไหมคะ
ทำ
ค่ะ แล้วผลตอบรับของความนิยมระหว่างนางฟ้าภูฐานกับนางรมเทาเนี่ย ลูกค้าชอบอะไรคะ เขาตอบรับอะไรกัน
อะไรก็ได้นะ
ค่ะ ถ้าพูดถึงในความเลี้ยงง่ายของเห็ดสองตัวนี้ล่ะคะพี่น้อย
เลี้ยงง่ายคือนางลมเทา
ค่ะ ดียังไงเลี้ยงง่ายยังไง
คือเองไม่ต้องมาดูอะไรมากมายไง
ค่ะ
คือให้น้ำแล้วก็
จบ
จบ เดี๋ยว
แล้วก็แค่รอเก็บเนาะ
ใช่
ค่ะ แล้วระยะเวลาการออกของเห็ดนางฟ้ากับนางลมเทาล่ะคะ
นางลมเทาเนี่ยจะออกไวกว่า
ออกไวกว่า ทีกว่า
ถี่กว่า เพราะเขาจะพักพักตัวไม่นานนะ
อืม ค่ะ
ไม่ถึงสิบวัน
ค่ะ
แล้วจะสอดออกมาอีก
ค่ะ แล้วระหว่างอากาศความทนความร้อนอะไรพวกนี้ค่ะ ตัวไหนดีกว่ากัน
ลมเทานางลมเทา
ลมเทา แล้วตอนนี้เริ่มมีโรคราแมลงอะไรมารบกวนบ้างไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ก้อนสวยกริบ
จ้ะ
อืม
ตอนตอนแคะก็จุ่มไอ้น้ำยาตลอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนแคะหน้าก้อน
ถ้าถามหน่อย ถ้าเป็นพวกมีแมลงมีอะไรมามันมันจะเกิดอาการยังไงในก้อน
มันก็จะไปแทะกินดอกกินอะไรนะ
ใช่มันถ้าเราเกิดแมลงอะค่ะ เราก็จะเห็นแมลงตอมตามดอกตามก้อนเลย คือนางลมเทาเนี่ยค่ะ ในเรื่องของแมลงเนี่ยเขาจะไม่เหมือนภูฐาน ภูฐานแต่ละเห็ดเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัว
แต่แต่ภูฐานหอมนะ
ภูฐานเนี่ย ภูฐานหอม
เข้าไปเมื่อเช้าหอม
นางเห็ดนางฟ้าภูฐานจะหอม แมลงจะชอบ เวลาถ้าเราทำพวกนางลมเทาหรือตระกูลนางลมกับนางฟ้าเนี่ยค่ะ ตระกูลนางฟ้าเนี่ยจะเป็นตระกูลที่โดนแมลงก่อน แต่คือความอร่อยอะนางฟ้าคือหวานกรอบ
ใช่
แต่ในความเลี้ยงเนี่ย การเลี้ยงเนี่ยนางฟ้าจะเลี้ยงยากกว่านางลม
อืม เลี้ยงยากเพราะว่าจะเป็นดอกงิกๆ <laughs> มันจะไม่เหยียด
ถ้าหนาวถ้าหงาดอกก็จะหงิก
ของดีมันก็เลี้ยงยากอย่างว่านั่นแหละ
ใช่ใช่ของดีเลี้ยงยากกว่า ถ้าถามความนิยมนะคะ ในตลาดทั่วไปนางฟ้ายังมีความนิยม ยังได้รับความนิยมมากกว่านางลม แต่นางลมเนี่ยสำหรับตลาดพี่น้อยนะคะเขาเป็นตลาดที่เป็นในหมู่บ้านเนาะ เป็นตลาดในหมู่บ้าน
จ้ะ เป็น
แล้วไม่ได้มีแม่ค้าหรือไม่ได้มีเจ้าที่เขาทำเห็ดเนี่ยค่ะ มาขายเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย
จ้ะ
ตลาดนางลมเราอะถึงไปได้
ใช่
อย่างของพี่น้อยเนี่ยพอตลาดนางลมไปได้เนี่ยค่ะ นัดแนะนำนางลมเลยนะคะ เพราะนางลมเลี้ยงง่าย
ใช่
ความทนต่ออากาศร้อนเนี่ยนางลมค่อนข้างทนแล้วออกได้เร็ว มันอร่อยเหมือนกันแหละ
จ้ะ
คือนางลมเนี่ยค่ะ เราอย่าเก็บใหญ่เกินไป
แต่ว่านางลมเนี่ยมันจะเราเราศึกษาไปแล้วมันก็จะรู้ไหมล่ะว่ามันจะเหนียว
ค่ะ ใช่
อืม
ตระกูลนางลมนะคะ
ถ้า
ดอกจะเหนียว
อืม
แล้วจะมีกลิ่นหืนเฉพาะตัวเล็กน้อย แต่ว่า
แต่เมื่อเช้าเข้าไปเอ๊ะนางฟ้าภูฐานนั้นหอมมันออกเยอะใช่ไหมตอนแรกมันออกยังไม่เยอะยังไม่รู้กลิ่นเข้าไปมันจะอ๋อนางฟ้าภูฐานมันหอมก็เลยเก็บมาต้มเจ้าของยังไม่ต้มกินสักทีนะมีแต่ขายห่วงขายอย่างเดียว
หอม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พูดถึงว่าอร่อยภูฐาน
ใช่
อร่อยภูฐานถ้าถ้าเราสังเกตนะ
คือนางลมอะค่ะถ้าไม่อยากให้เหนียว เราอย่าเก็บใหญ่เกิน เราเก็บไม่ไม่ต้องใหญ่มาก
ก็ ก็ไม่ใหญ่มาก
ค่ะ
ก็ดอกสวยอยู่แต่
ถ้าไม่ใหญ่มากมันจะไม่เหนียว แต่ถ้าพอเราปล่อยใหญ่จะเหนียว
แต่แม่ค้าก็ขอให้ใหญ่ <laughs> จักหน่อยเพราะว่าเขาต้องไปใส่ถุงแล้วดอกมันจะได้
อ่ะ ค่ะ อ๋อ
อืม
ดีจังเลยเจอแม่ค้าชอบดอกใหญ่
ถ้าดอกเล็กเขาไปใส่ถุงมันก็เปลืองไง
ค่ะ อืม
เอาเปลือง
คือมัน สมมติว่าเขา
ก็ฉีกฉีกฉีกเป็นดอกแล้วเขาก็ไปใส่ถุง
อ๋อ
สมมติว่าเขาใส่สองขีด
บางเจ้าเขาจะไปคะกับผักหวานขาย
แทนที่มันจะ
อ๋อ
ถ้าถ้าดอกใหญ่มันจะเต็มถุง
นี่ถ้างั้น ถ้างั้นต้องถามแล้วว่าขายแบบไหน
เขาจะไปทำถุงขายไง
ค่ะ
เขาซื้อเราเป็นโลเขาก็ไปแยก
เขาใส่เขาใส่กับผักตัวอื่นเหรอคะ
ใส่ผักหวาน
อ่า
อ๋อคือคือว่าง่ายๆเนี่ยแม่ค้าเอาไปคือจัดเซตนะคะจัดเซตเป็นต้มชุดผักหวานให้
อืม
ใช่
ลูกค้าไป
ใช่
ใช่
อ๋อคือไม่ได้ขายนางฟ้าโดดๆอันนี้นะคะ
บางงั้นเขาก็ประกอบหน่อไม้หน่อไม้สดอ่ะ
ค่ะ อ๋อใส่กับหน่อไม้สด
จ้ะมาเขาประกอบ
นี่เป็นอีกอีกหนึ่งเทคนิคนะคะหนึ่งเทคนิคของการขายดอกยังไงให้ได้ราคาขายคู่กับผักอื่น
เนี่ย ใช่
แล้วพี่น้อยล่ะพี่น้อยขายยังไงขายเดี่ยวหรือว่าขายคู่
ขาย
เดียวเลย
ผักอื่น
เดี่ยวไปเลยไม่ได้เพราะว่าส่งแล้วก็เ
เดี่ยวเลย
คือชั่งกิโลให้เขาเลย
ออเขาเขามาสั่งสมมติเขามาสั่งเราก็บอกว่าโลแปดสิบบาทจะขายลาย
ค่ะ
ก็สั่งครึ่งโลก็สี่สิบบาท
ค่ะ
อืมก็ เก็บให้ไป
ถ้า
เราเน้นขายส่งหรือขายปลีกคะ
ทั้งส่งทั้งปีกทีนี้เอ้ามันไม่ทันขายได้นี่ว่าต้อง
ครึ่งโลครึ่งโลอะไรวะ
ต้องเพิ่มต้องขยายก้อนแล้ว
สั่งอีกเออ ต้องขยาย
เรื่องของตัวดอกอะค่ะลักษณะตัวดอกจากของเราไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
สวย นางลมเทาก็สวยนะผู้ผู้ฐานก็สวยอยู่
สวยทั้งคู่
จ้ะ
ค่ะ จากที่เคยทำ
ผู้ฐานนี่จะดอกขาวนะทางใต้อะขาวเพาะเลยนวล
ค่ะด้านบนล่ะคะดำปิดปีเลยมะ
ก็ไม่สำดำเท่าไหร่
ค่ะ
ตอนแรกเขาจะดำอยู่หรอกพอตาใหญ่แล้วมันก็จะ
ถ้า
กลายออก
ถ้าช่วงเลี้ยงแล้วเรามาเจออากาศร้อนสักหน่อยอ่ะมันจะเริ่มแบบเป็นริ้วเป็นซีด
อืมเป็นจริง
ภูฐานเนี่ยยิ่งดำยิ่งยิ่งเย็นยิ่งดำแต่ถ้าร้อนนะคะจะซีดสังเกตได้เลยว่าโรงเราร้อนหรือเย็นจากสีภูฐาน
ใช่ อืม ใช่ใช่สังเกตแล้ว <laughs> เออวันไหนร้อนวันไหนร้อนมันจะออกดอกขาว
ค่ะ เออเก่งนะ ค่ะ
เออเหมือนจะจับดูจับดูแล้วมันจะแห้ง
ค่ะ อืม
ถ้าดอกดำนี่มันจะชุ่มในมือเย็น
ค่ะ นี่นะคะต้องถือว่าเป็นการเพาะแบบ ใช้ทั้งความรู้เบื้องต้นแล้วก็ไม่มีประสบการณ์นะคะถ้าจะบอกว่า
ไม่มี
คือทำอย่างตอนทำเนี่ยเราทำจำนวนน้อยแบบสิบยี่สิบก้อนเนี่ยค่ะแล้วเรามาโดดทำพันหนึ่งเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันอย่างของพี่น้อยนะคะต้องถือว่าเป็นมือใหม่ที่ไม่มีประสบการณ์ ทำเนี่ยได้ข้อมูลไปเบื้องต้นแล้วก็ไปใช้เซนส์ตัวเองอันนี้คือเก่งมากเลยค่ะทำแบบทำไปสังเกตไปใช้เซนส์ตัวเอง
ใช่สังเกต
อืม
แล้วเราก็ดัดแปลงว่าจะทำยังไงให้
ค่ะ
เขาออก
แล้วเชื้อของเราเนี่ย ของเราจะเป็นเชื้อหน้าเป็นเชื้อขี้เลื่อย
เออเปิดสำลีใช้ได้เลย
ความสะดวกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สะดวกดีไม่ต้องไปเกาหน้า
โอ้งั้นต้องถามว่าข้อดีของก้อนเชื้อจากของโคราชฟาร์มเห็ดอะดียังไง
ดีค่ะดีดี คือไม่ต้องไปแกะหน้าก้อนอีกไม่ต้องไปเขี่ยข้าวฟ่างออก
แบบไหนคะ อืม คือเชื้อของ
คือไม่ต้องเสียเวลาไปเขี่ยหน้าก้อน
ค่ะ เชื้อของเรานะคะจะไม่ได้เป็นเชื้อหยอดข้าวฟ่างเชื้อของเราจะเป็นเชื้อหยอดแบบขี้เลื่อยลูกค้าสามารถดึงสำลีนะคะแล้วก็เปิดหน้าได้เลยไม่ต้องมานั่งเขี่ยข้าวฟ่างแล้วปล่อยให้ดอกนะคะดันทะลุมาได้เลยแล้วดอกดันเนี่ยสวยไหมคะพี่น้อย
สวย
ไม่มีปัญหาว่าแบบดอกเจอขี้เลื่อยดันแล้วดอกหงิกงอเป็นแบบเป็นขยูดหรือเป็นดอกเดียว
ไม่มีไม่มี
อืม สะดวกเรา
ก็ออกมาสวย
ไม่ต้องมาเสียเวลาเนาะ
จ้ะไม่ต้อง
โดยรวมแล้วก็คือ
ดี <laughs> สบายมันก็ไม่ต้องมาเสียเวลาต้องมานั่งเขี่ยเขี่ยชิกเข้าฟาง
<laughs> ค่ะ สรุปให้นะคะสำหรับท่านใดที่เป็นเล้าหมู มีโรงเล้าหมูอยู่แล้วนะคะ สามารถเอามาปรับทำโรงเห็ดได้ คือขอให้เราเข้าใจในสภาพ
เราหมูเราไก่มันเนี่ยนะ
เล้าหมูเล้าไก่ได้หมดเนาะ ขอให้เราเข้าใจในสภาพ
จ้ะ
ความชอบนะคะของดอกเห็ดว่าเราต้องทำแบบไหนเราจะปรับได้ อย่างของพี่น้อยนี่เขาก็เริ่มต้นเนี่ยค่ะทำเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเรายังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทดลองเนาะเรายังไม่ได้รู้ถึงความชอบเขาจริงๆ คือพอเราทำเนี่ยช่วงแรกๆก็มีปัญหาเหมือนกันพี่น้อยนะคะกับเรื่องอากาศ
ใช่
แต่อย่างของพี่น้อยเนี่ยนัดให้ข้อมูลไปแล้วเบื้องต้นสำหรับการปรับโรงเรือน ถ้าร้อนหรือเย็นเนี่ยค่ะทำยังไงแกก็เอาไปปรับของแกเอง จนวันนี้ประสบความสำเร็จแล้ว
จ้ะ ก็ประสบความสำเร็จ
อืม
<laughs> ก็ถือว่าออกดีภูฐานออกดีแล้วนางลมก็ชุดสามกำลังมาแล้วเนี่ย
วันนี้ต้องขอบ ค่ะ <laughs> ภูฐานชุดไหนคะ
<laughs> ภูฐานชุดสอง
นี่นะคะ ความเร็วของนางลม ความง่ายของนางลม นางลมเข้าชุดสาม
อืม
ภูฐานเข้าชุดสองที่เริ่มให้
มันจะเร็วกว่ากัน
ใช่ นางลมเนี่ยทนกับอากาศ ถ้าบ้านไหนนะคะ นางลมเทารับได้ เชียร์นางลมเลย เหนื่อยไหมคะทำเห็ดเทียบกับหมูเนี่ย
ก็ไม่เหนื่อยนะเพราะเราไม่ได้ทำอะไรมันมากมายแค่รดน้ำ
อืม
แต่หมูเราต้องมาตักขี้มาล้างหมู
อืมอืม
<laughs> ก็เหนื่อยนะ
มันก็ต่างกัน
ก็นะ
มันก็ต่างกันมันก็ว่าสัตว์เนาะ
ค่ะ
ต้องทำความสะอาดให้ อันนี้เราก็ราดน้ำปล่อยน้ำที่พื้นปูนไว้
เคย
ทำเห็ดก็
อืม
โอโอเคอยู่ เพราะว่ามันมันมันมีมีเวลาไปทำแนวอย่างอื่น
เพราะว่า รด
หมอมีเวลาอยากทำอย่างอื่นด้วย
รดน้ำเห็ดแล้วก็ไปปลูกผักขายใช่
ค่ะ
ตอนนี้ก็ปลูกผักด้วยส่งผักส่งเห็ด
อ๋อ ค่ะ
เออคือคือพร้อมกันอ่ะ
ก้อนเห็ดนะคะ หลังจากที่หมดอายุแล้ว เอาไปทำปุ๋ยได้นะคะพี่น้อย
จ้ะ ก็คิดว่าจะที่น้องนัด ให้ข้อมูลไปว่า ให้เอาไปทำเชื้อเห็ดฟางได้กับเราก็ คิดว่าจะเอาไปขยำใส่กับฟางแล้วก็ซื้อเชื้อเห็ดฟางมาใส่
เดี๋ยวอันนั้นค่อยคุยกัน ไว้จะได้ทำก่อนเนาะ
เออ เออ
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่น้อยมากเลยขอบคุณค่ะ
เออ ค่ะอาจารย์
ครบจบที่นี่โคราชฟาร์มเห็ดเราบริการคุณครบวงจร คอร์สออนไลน์สอนเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานแบบมืออาชีพ เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท โรงเห็ดน็อกดาวน์เริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จำหน่ายปลีกส่งก้อนเห็ด จำหน่ายหัวเชื้อสำหรับหยอดก้อนเห็ด แบบขี้เลื่อยและแบบข้าวฟาง ชาสมุนไพร เห็ดหลินจืออบแห้ง สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง สี่ ห้า หรือติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง สี่ ห้า ค่ะ ติดตามผลงานเพิ่มเติมได้ทางเพจโคราชฟาร์มเห็ด อ้า อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่อง YouTube เพื่ออัปเดตเทคนิคต่างๆ ข้อมูลดีๆจากทางโคราชฟาร์มเห็ดด้วยนะคะ